อันนี้สมัครอิสระ <laughs> สมัครอิสระตัวใครตัวมันนะง่ายๆนะ วรรคกับพรรคเนี่ยอันเดียวกันที่เรามาใช้ในภาษาไทยเนี่ยเราใช้เป็นพรรคคิดว่าภาษาไทยแท้ไม่ใช่บาลีนี่แหละนะฮะภาษาบาลีจริงๆคือวรรคะ เอามาเขียนเป็นภาษาไทยโดยใช้วรหันวรรคแล้วก็แปลงวรรคเป็นพระก็เป็นพรรค อันเดียวกันนะนะพระก็ดีวรรคก็ดีเพราะวรรคเนี่ยเกี่ยวกับวรรคหนังสือเกี่ยวกับวรรคตอนพระพักเนี่ยเกี่ยวกับกลุ่มคนก็กลุ่มเดียวกันเนี่ยเป็นพวกเดียวกันถ้าอันนี้เป็นวรรคะเป็น ภาษาบาลีสงฆ์จตุวรรคพระสงฆ์สี่รูปพระสงฆ์เป็นพวกสงฆ์จตุรวรรคนะสงฆ์ปัญจวรรคนะอันนั้นก็วรรคะนะวรรคะเนี่ยแปลว่าวรรคแปลว่ากลุ่มนะแปลว่าพรรคนะถ้าใช้วรหันก็คือใช้ตรงนี้ถ้าใช้พรรคเนี่ยเราไม่ใช้กับผู้คนนะแต่ของเดิมจริงคือวรรคที่แปลว่าหมู่แปลว่ากลุ่มแปลว่าพวกนะอันนั้นก็คือคำภาษาบาลีเพราะฉะนั้นถ้านับนับแถวนอนเป็นตามฐานเสียงถ้านับแถวลงแบบนี้ตามหลักพยัญชนะพุทธิเสียงสูงเสียงต่ำเสียงอ่อนเสียงเบาเสียงกดนะเสียงไม่กดเสียงก้องไม่ก้องนะอันนั้นก็จะไปในลักษณะเช่นนี้อ่าลองอ่านพยัญชนะสามสิบสามตัวเมื่อกี้นี้อ่านแถวที่หนึ่งไปแล้วสิทธิละอ่านมาอีกครั้งหนึ่งสิทธิละคือพยัญชนะที่ออกเสียงอ่อน
สิทธิละพยัญชนะที่ออกเสียงอ่อน
ได้แก่ ตัวที่หนึ่งและที่สามของวรรคทั้งห้าอ่านนี้เวลาท่องนะ สิทธิละหนึ่งสามนะสิทธิละหนึ่งสามเอาว่าตามสิทธิละหนึ่งสามในวรรค ในวรรคก็คือในวรรคทั้งห้าเอาวรรคไม่เกี่ยวสิทธิละหนึ่งสาม
สิทธิละหนึ่งสาม
ในวรรค
ในวรรค
ในวรรคทั้งห้าแถวที่หนึ่งกับแถวที่สามต่อไปอ่านข้อที่สองต่อธนิตา
ธนิตา
พยัญชนะที่ออกเสียงแข็ง
พยัญชนะที่ออกเสียงแข็ง
ได้แก่ ตัวที่สองและสี่ของวรรคทั้งห้าคือ
ตะ
ตอบไม่ได้นะไม่เป็นไรอ่านว่าตามธนิตา
ธนิตา
คือพยัญชนะแถวที่สอง
คือพยัญชนะแถวที่สอง
และที่สี่
และที่สี่
ในวรรค
ในวรรค
สิทธิละหนึ่งสามธนิตาสองสี่ในวรรคหนาง่ายๆสิทธิละหนึ่งสามธนิตาสองสี่ในวรรคสิทธิละคือแถวที่หนึ่งแถวที่สามธนิตาแถวที่สองแถวที่สี่แล้วก็ใช้คำว่าในวรรคคือเอาวรรคไม่เกี่ยวเอาลองว่าตามสิทธิละหนึ่งสาม
สิทธิละหนึ่งสาม
ธนิตาสองสี่
ธนิตาสองสี่
ในวรรค
ในวรรค
สิทธิละหนึ่งสามธนิตาสองสี่ในวรรค
สิทธิละหนึ่งสามคณิตาสองสี่ในวรรค
แถวที่หนึ่งคือ
แถวที่หนึ่งคือ
กาจาตาตาปา
กาจาตาตาปา
แถวที่สองคือ
แถวที่สองคือ
ขะ
ขะ
ชา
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 พา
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 แถวที่สามคือ
แถวที่สามคือ
พา
ชา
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 พา
ชา
พา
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 แถวที่สี่คือ
แถวที่สี่คือ
ระ
ระ
ยะ
ชะ
ยะ
ยะ
ชา
ชา
บา
บา
แถวที่ห้าคือ
แถวที่ห้าคือ
งะ
งะ
ญะ
ยะ
นา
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 มา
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 นั่นก็แถวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าสิทธิละว่าตามสิทธิละหนึ่งสาม
สิทธิละหนึ่งสาม
คณิตะสองสี่ในวรรค
คณิตาสองสี่ในวรรค
สิทธิละหนึ่งสาม
สิทธิละหนึ่งสาม
คณิตะสองสี่ในวรรค
คณิตาสองสี่ในวรรค
ในวรรคก็คือนับแถววรรคแบบนี้นะนอนแบบนี้นะถ้าแถวแบบนี้กะวรรคเอาอ่านพร้อมกันกะวรรค
กะวรรค
กะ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 งา
กะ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 งา
จะวรรค
จะวรรค
จะชะจะยะญะ
จะชะชะชะญะ
ตะวรรค
ตะวรรค
ตะระจะยะนา
ตะระจะยะนา
ตะวรรค
ตะวรรค
ตะชะทะยะนา
ตะทะทะชะนะ
ปะวรรค
ปะวรรค
ปะภะวะบะมา
ปะภะวะบะมา
แถวที่สองเสียงแข็งและขาดแถวที่สี่เสียงแข็งแล้วก้องนะ ขาดแข็งขาดไปเลยเกลือแข็งแล้วก้องชะแข็งขาดเจือแข็งแล้วก้องชาแข็งแล้วขาดเดือแข็งแล้วก้องชาแข็งแล้วขาดเดือแข็งแล้วก้องพาแข็งแล้วขาดเบื่อแข็งแล้วก้องนะแถวที่สี่เสียงแข็งขาดไปแถวแถวที่สองเสียงแข็งและขาดแถวที่สี่เสียงแข็งแต่ก้อง คำว่าก้องคือโคสะนะฮะมีโคสะก้องก็คือแถวที่สามแถวที่สี่เสียงก้องแต่ว่าก้องเบาก้องหนัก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 นะอันนี้อ่อนนะแข็งอ่อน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 แข็งสิทธิละธนิตะสิทธิละธนิตะนะอันนี้ก้องก้องเบาก้องหนักก้องเบาก้องหนักนะก็คือเสียงแต่ละเสียงเนี่ยจะมีพลังของมันนอกจากจะมีความหมายแล้วพลังของเสียงนะการออกเสียงก็จะแตกต่างกันออกไปนะ อ่ะต่อไปสักนิดนึงธนิตะอ่านแล้วข้อที่ สามวิมุตตะอ่านพร้อมกัน วิมุตตะ
พยัญชนะที่ออกเสียงพ้นจากความเป็นสิทธิละและคณิตะ ได้แก่พยัญชนะตัวที่ห้าของวรรคทั้งห้าและพยัญชนะอวรรคทั้งหมดคือ นะ ยะ นะ นะ มะ ยะ ละ ละวะสะหะละอัม
อันนั้นก็วิมุตตะนี่แปลว่าพ้นวิมุตติที่อื่นแปลว่านิพพานแต่วิมุตติอันนี้ก็คือพ้นจากเสียงแข็งพ้นจากเสียง หนักหนาพ้นจากสิทธิละคณิตะพ้นจากสิ่งเหล่านั้นก็อ่านอ่านธรรมดางะยะนะนะมะแต่ว่าฐานเสียงต้องมีด้วยฐานก็คือต้องมีนาสิกต้องขึ้นจมูกด้วยแต่ว่าไม่ต้องไป เสียงอ่อนเสียงแข็งนะเหมือนที่ผ่านมาข้างหน้านะต่อไปที่จำแนกพยัญชนะโดยโคสะอโคสะ โคสะอโคสะวิมุตตะนะข้างบนมีสิทธิละคณิตาวิมุตตะแล้วก็ต่อไปจำแนกเป็นโคสะอโคสะโคสะคือเสียงก้องกังวานอ่านพร้อมกันพยัญชนะจำแนกพยัญชนะสามสิบสามตัว
จำแนกพยัญชนะสามสิบสามตัว โดยโคสะอโคสะวิมุตตะ หนึ่งโคสะพยัญชนะที่ออกเสียงกังวานได้แก่พยัญชนะตัวที่สามสี่และห้าของวรรคทั้งห้าคือ ระ นะ นะ ชะ ยะ